ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับโรงเรียนสตรีภูเก็ต จัดโครงการเสริมสร้างความรู้ภัยออนไลน์ อันตรายกว่าที่คิดแก่นักเรียนเพื่อให้เข้าใจและเท่าทันต่อสังคมออนไลน์มากยิ่งขึ้นค่ะ ปัจจุบันค่ะการสื่อสารมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และจากการสำรวจพบว่าการใช้อินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือของเด็กเยาวชน มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทำให้สื่อสังคมออนไลน์มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้ง Facebook YouTube และแอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ ในขณะที่ความรุนแรงหลากหลายรูปแบบที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เกิดมาจากสื่อออนไลน์ค่ะ ซึ่งเป็นภัยเงียบ สร้างความสูญเสียและผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชนค่ะ จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องร่วมกันป้องกันและแก้ปัญหาค่ะ
ทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดภูเก็ตนะคะก็ได้เห็นถึงความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงได้มีการจัดโครงการภัยออนไลน์อันตรายกว่าที่คิดขึ้น โดยเป็นการจัดการบรรยายให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา จากสถานศึกษาในจังหวัดภูเก็ต ประกอบไปด้วยนักเรียนจากโรงเรียนสตรีภูเก็ต โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต โรงเรียนเชิงทะเลวิทยาคม และโรงเรียนดาราสมุทรภูเก็ตจำนวนกว่า 200 คนด้วยกัน โดยมีนายประกอบลีนะเปสนันนะคะ อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเป็นประธานค่ะ
ทั้งนี้ค่ะก็เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดภูเก็ตได้รู้เท่าทันภัยออนไลน์ที่อาจจะเกิดขึ้น รวมทั้งได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันความสูญเสีย หรือตกเป็นเหยื่อของภัยออนไลน์ที่สามารถหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
นะครับที่เรา กังวลมากนะเพราะว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขให้เป็นคนดีได้เนี่ยฮะก็จะเพิ่มผู้ใหญ่ที่ไม่ดี ทำให้ประเทศชาติมีปัญหาได้คือสิ่งหนึ่งสิ่งที่เราทำทุกวันเนี่ยอย่างวันนี้ฮะจากการจัดกิจกรรมเนี่ยมันก็ได้แค่ส่วนน้อย ที่จะป้องกันไม่ให้กระทำผิดได้ แต่ก็ส่วนน้อยฮะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่สำคัญเนี่ยว่าเด็กที่ทำผิดมาแล้วเนี่ยฮะเพราะว่าขาดความยั้งคิด ด้วย สติปัญญาอารมณ์หรือวัยนะฮะ พอมาศาลแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเน้นย้ำตลอดคือ ทำอย่างไรที่จะให้ไม่ให้เขากระทำผิดซ้ำนะฮะ